รไแง่มไดลัที่บครับแช่ขลังยกลับบ้านคนขวดนะครับตมอชาที่บ้านอยลืมหครับตอนอนครับใที่ใส่ปัจจัยอยู่ในถุงเราออกเลยนะครับ